อันนี้เป็นผักบุ้งที่เก็บเมื่อเช้านี้นะครับ
ผัดผักบุ้งน้ำมัน
จะผัดผักบุ้งกัน ตอนนี้ตำพริกกระเทียมใส่แล้วใส่น้ำตาลทรายแล้วใส่น้ำมันหอยแล้วนะครับ
ตามด้วยเต้าเจี้ยว
ตามด้วยเต้าเจี้ยวนิดนึง
ใส่น้ำตาลทรายไปแล้ว
มีอะไรอีก
เติมรสดีนิดนึงไม่ต้องเยอะ
อันนี้รสดี
ใส่เข้าไป
นิดนึง ตอนนี้รอกระทะร้อนเหรอ
ใส่น้ำมันใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันยังใส่แล้ว
ใส่ไปแล้วเปิดแก๊สเลยไฟร้อนๆกระทะแค่นี้แหละนี่
อ๋อ กระทะเล็กมากเลยครับยังไม่มี
<laughs> มาอยู่บ้านสวนกระทะเล็กนิดนึง
บ้านสวน กระทะจะเล็กนิดนึงกระทะใหญ่นู่น อยู่ที่ลำลูกกาครับ
เอา ร้อน
ที่ตัดเมื่อสักครู่นี้ก็เวลาเด็ดออกมาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย เต็มจานใหญ่ๆเลย
แล้วก็มีเติม น้ำต้มสุกลงไปหน่อยนึงเวลาผัดจะได้ไม่แห้ง
น้ำต้มสุก เติมไปนิดนึง
ไฟร้อนเริ่มร้อนแล้ว ดู <laughs> จานเบลอเลยกันเนี่ยจะลงยังไงดี
ไม่เป็นไรค่อยๆเทอย่าค่อยๆเทลงไปไม่ต้องจึ๊บ
สงสัยจะ
ค่อยๆเอียงลงไป
ค่อยๆเท
ค่อยๆเอียงลง
ลงนะ
ลงเลยค่อยๆเอียงลงไปเลย
โอ้โห เห็นไหมมันเยอะมาก
เดี๋ยวรอเขาเฉาก่อนแป๊บนึง
รอเช้ารอเช้า อ่ะใส่หมดทีเดียว
ใส่หมดเลย
ทีเดียว อืม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็เหลือนิดเดียวแล้ว
อ่า อืม ไฟขึ้นร้อน
เอ อกลิ่นกระเทียมหอมขึ้นมาแล้ว
อืม
เนี่ยเดี๋ยวอันนี้จะหลุด <laughs> จะกระโดดออกนะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
<laughs> เริ่มเฉาแล้ว
ใบเริ่มขาดแล้วมีไฟไหม้ด้วย <laughs> อันนั้นจะหลุดแล้วนู่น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 
กระทะน่ารักจริง
อันนี้ผัดแบบบ้านๆเลยนะครับอยู่บ้านสวน
ๆอืม
ต้องกินอะไรง่าย
อืม
ๆลองชิมผักบุ้งที่เราปลูกเองดูซิครั้งแรกในชีวิตว่าเป็นยังไงรสชาติจะเหมือนซื้อไหม
อืม
ที่ปลูกไว้200หลุมก็น่าจะผัดได้ประมาณ3ครั้งนะครับ เท่าที่คำนวณดู แล้วก็รอแตกใหม่
ฉันให้ อืม
โอ้ ออกมาเสร็จน่าจะได้จานใหญ่ๆเลยนะเนี่ย
จานใหญ่เลย
กลิ่นหอมจังเลย โอ้เยอะอยู่แฮะ
เยอะเยอะเยอะ
นึกว่าตัดนิดเดียว
ใบไม่เยอะด้วย
ผักบุ้งซองหนึ่ง15 บาท ปลูกแล้วมาผัดได้3รอบ แล้วก็รอแตกใหม่ก็น่าจะคุ้มอยู่นะครับเนี่ย
อืม โอเคพอแล้ว
ใส่เลย
ปิดแก๊สเลย
ปิดแก๊ส
เอาแค่พอเฉา
นี่ใส่จาน เมื่อกี้นี่วางไว้พูนจาน <laughs> ตอนนี้
ผัดเลยแค่นี้
เหลือแค่นี้แหละแต่ก็ยังเยอะอยู่
นี่
เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปทาน
นี่
ผักบุ้งกันผัดผักบุ้งกันนะครับ ควันฉุยเลย ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ